รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมไอซ์ภัทรวิทย์บุญวัฒน์ครับ
ค่ะดิฉันกุ้งธีรนันท์ป้องกันประเสริฐค่ะ
ตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่กันที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดแล้วนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้ค่ะเรามาทำอะไรกันคะน้องไอซ์
วันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักการทำงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตลอดปี 2564 ที่ผ่านมานะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมได้ฟังอย่างนี้แล้วหลายๆท่านนะคะคงอยากที่จะไปทราบพร้อมๆกับพวกเราแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นค่ะเราไปพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะน้องไอซ์เราก็มาถึงจุดบริการของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดแล้วค่ะ น้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์อยากทานกาแฟหรือช็อกโกแลตหรือว่าเป็นคาปูชิโน่ดีคะ
ผมขอรับเป็นคาปูชิโน่ดีกว่าครับ
คาปูชิโน่นะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะคาปูชิโน่นะคะ เรียบร้อย อย่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ผู้จัดการสาวสวยมากความสามารถของเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอให้พี่ผู้จัดการนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆทั้งสอง พี่นางณัฐมนลักษณะโยธิน ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดค่ะ
ค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดเนี่ยดูแลพวกเราแล้วก็ดำเนินงานมาอย่างยาวนานเลยนะคะอยากจะให้พี่เนี่ยเล่าประวัติคร่าวๆพอสังเขปให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ ได้ก่อตั้งมา ปีนี้เป็นปีที่ 61 แล้ว ก็คือเราเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 ธันวา ปี 2503 ตั้งโดยท่านศึกษา สาธรพดุงถิ่นนะคะโครงสร้างของเราก็มี3ฝ่ายนะคะมี3ส่วนนะคะก็มีคณะกรรมการซึ่งนำโดยท่านประธาน
ค่ะยินดี ค่ะ
มี 15ท่านนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีทางฝ่ายจัดการก็นำโดยพี่มีทั้งหมด18ท่านเป็นพนักงานประจำเนี่ย16แล้วก็พนักงานจ้างเรา1คนแล้วก็พนักงานที่ทำเรื่องสวัสดิการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อีก1ท่านนะคะ
18ท่านค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็ในส่วนของตัวจักรสำคัญเลยนะคะของสหกรณ์ก็คือสมาชิก
ค่ะ อ่า
ที่เป็นเจ้าของสหกรณ์ตัวจริงแท้แน่นอนเลยเพราะสมาชิกทุกท่านเนี่ยได้ออมเงินไว้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้เรามีสมาชิกที่อย่างที่เล่าให้ฟัง10,000กับ848ท่านนะคะ
ค่ะ
เรานับถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะคะ
อือหือ
เรามีทุนดำเนินงานทั้งสิ้นนะคะสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีอยู่ 9,000 กว่าล้านเลยนะคะแล้วเฉพาะทุนของสหกรณ์อย่างเดียวทุนของสหกรณ์อย่างเดียวก็จะมี
ค่ะ โอ้
5,900 ล้านบาทเศษนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าณตอนนี้เป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่เลยนะคะสินเชื่อเราก็มีเยอะอยู่นะคะ
เยอะเยอะค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ประมาณ 8,000 กว่าล้าน 8,700 ล้านนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูของเราเนี่ยนะคะไม่ได้มีแต่ว่ามีหนี้กับมีหุ้น
ค่ะ
ก็จะมีสวัสดิการหลายๆรูปแบบให้กับสมาชิกเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าครบวงจรนะคะ
ครับเรียกได้ว่ามีการจัดสวัสดิการอย่างจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเพื่อดูแลสมาชิกทุกคนอย่างรอบด้านจริงๆนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอขอบคุณท่านพี่ผู้จัดการมากๆนะครับที่เสียสละเวลานะครับมานั่งพูดคุยให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะเรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญและเป็นบุคคลต้นแบบของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้กับท่านไพศาลไหวฉลาดประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับก็มาถึงคำถามที่เป็นหัวใจหลักของเราในวันนี้แล้วนะครับผมขอรบกวนท่านประธานนะครับช่วยเล่าผลการดำเนินงานตลอดปี 2564 นะครับว่ามีความโดดเด่นอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่ผม ได้รับเลือกให้เป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดของเราเนี่ยนะฮะโดยความตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยอันดับแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเดือนแรกเลย เราก็มาลดดอกเบี้ย50 สตางค์นะครับจากดอกเบี้ยที่มีอยู่6.25 บาทนั้นเนี่ย ลดเหลือ5.75 บาท อันดับ2เลยก็ปรับโครงสร้าง หนี้นะครับปรับโครงสร้างหนี้สำหรับสมาชิกบางท่านที่มีปัญหาเรื่องการใช้จ่าย
ค่ะ
เงินเดือนเหลือน้อยใช้น้อยแล้วก็มาขยายเวลาให้ อันดับ3แล้วก็ พักชำระต้น 6 เดือน
ครับ
นะครับ เว้นไปเดือนหนึ่งแล้วพักอีก6 เดือนนะครับตอนนี้ผมเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ย ยังไม่ได้เก็บต้นเลย
ครับ
ต่อไปก็เรื่องของการติดตามหนี้สิน ที่ทำท่าว่าสงสัยจะศูนย์นะครับ เราก็มีคณะกรรมการท่านที่ปรึกษาทั้ง3ท่านเนี่ยทั้งท่านสมนึกท่าน ประพัฒน์ท่านปฏิญญาเนี่ยก็ได้ช่วยดำเนินการเพื่อเสริมการทำงานของพนักงานอันดับต่อไปก็เรื่องของ ทำโครงการเอื้ออาทรสมาชิก ที่ภูมิใจมากเลยก็คือช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องเราที่เป็นหนี้กับออมสินนะฮะ
ครับ
ดอกเบี้ยหนี้ออมสินก็ถ้าพิจารณา ของออมสินเนี่ย 7.2 แต่เราเอามาปรับโครงสร้างหนี้เหลือ
ครับ
4.5 ปลายปีเรายังได้เงินเฉลี่ยคืนได้เงินปันผล ช่วยพี่น้องเราตอนนี้ก็ได้เกือบ200 รายแล้ว
ครับ
นะครับ อันดับต่อไปนี่ก็เรื่องของ ปล่อยสินเชื่อโควิดรอบ
ครับ
3เราปล่อย
ครับ
4.5 นะครับแล้วก็ยืด อายุการใช้คืนเนี่ย240 งวดนะ ให้กู้100,000ส่งเดือน700 240 เดือนนะครับ อันดับต่อไปในเรื่องของ การจัดสวัสดิการดูแลผู้ป่วย ติดเตียง
ครับ
เดิมทีเนี่ย เรามีนโยบายว่าเราอยากให้คุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ทุกระดับนะทุกระดับเลย ว่าควรจะต้องดูแลกันกระทั่งตายไปนั่นแหละเพราะว่า ไม่ใช่ว่าคนเกษียณแล้วเนี่ยป่วยแล้วเนี่ยเราไม่ดูแลแม่ใจใส่ ติดเตียงบางเราก็จะ จัดการมาไปเยี่ยมเยียนกันนะครับโดยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่บางท่านก็ไม่สะดวก แต่เราก็อยากไปหานะครับลงน้ำลงเรือไปก็ไปกัน ครับกับท่านที่ปรึกษา ช่วยกันไปดูแลนะครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับสมาชิกด้วยกันนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของแจกแมส นะครับเนื่องจากว่า พี่น้องเราที่อยู่ ตามที่ต่างๆทั้ง16อำเภอเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากโควิดครับเราก็มีสิ่งละอันพันน้อยไปช่วยเหลือกันนะครับแจกแมสคนละ4 ซอง 5 ซองแจกได้สัก50 วัน นะครับก็ อันนั้นก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ทำตรงนี้ช่วยเหลือพี่น้องเรานะครับ อีกเรื่องที่สำคัญเลยนะฮะเรื่องของการอบรม ครับน้องๆที่ยังอยู่ในราชการ อบรมเรื่องของ PA เรื่องของครูเรื่องบุคลากรทางการศึกษาครั้งหนึ่ง แล้วก็อบรมในเรื่องของผู้บริหารและศึกษาเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ถือเป็นไฮไลท์
แล้วตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับผู้ที่มารับบริการนะครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตให้ผู้ใช้บริการท่านนี้นะคะ แนะนำตัวเองให้กับพวกเราได้รู้จักกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูกฤษณาบุญประคงค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นขออนุญาตสอบถามเลยนะคะว่าการมาใช้บริการในแต่ละครั้งของคุณครูเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับที่มาใช้นะคะบริการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะ ก็คือประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเข้ามานะคะการเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยมีการจับบัตรคิวเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืมค่ะ
เราไม่ต้องมารอคิวว่าเราจะได้นานแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
พอเรารับบัตรคิวเสร็จเนี่ยเราก็ไปนั่งรอ ไปดื่มน้ำทานกาแฟ ซึ่งที่นี่มีบริการนะคะมีบริการที่ตู้กดกาแฟค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งเรียกได้ว่ามาใช้บริการเหมือนกับมาหาพี่หาน้อง ให้บริการที่ดีกับเจ้าที่รู้สึกอุ่นใจที่นำเงินมาฝากที่นี่
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณครูมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ให้ข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้บริการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็มาอยู่กันที่เรืออาทิตย์อุทัยนะคะ ของคุณครูวราพรนะคะ ซึ่งคุณครูวราพรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยผมต้องถามคุณพี่วราพรนะครับว่ามาใช้บริการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูของเราเนี่ยมาใช้บริการทางด้านไหนครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเท้าความนะคะ คือดิฉันมีเป็นข้าราชการครูก็คือเรามีเงินเดือนอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือนะคะ แล่นเรือไม่ได้นะคะ เนื่องจากพิษโควิดเข้ามาทำให้ ไม่มีการบริการต่างๆ และบวกกับว่าเรือเราต้องซ่อมแซมนะคะ เราก็เลยนำเรือนะขึ้นคาน ตอนนี้พอจะขึ้นคานปุ๊บเราก็มานึกถึงว่าอ้าวเรามีสหกรณ์เราเป็นสมาชิกอยู่ เราก็เลย กู้เงินที่โครงการสหกรณ์ทำขึ้นก็คือสู้ภัยโควิดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็คือลดดอกเบี้ยให้เราด้วยนะคะ 4.50 นะคะ
อืมค่ะเรียกได้ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยค่ะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคุณครูหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมก็ได้พาทุกท่านนะครับมารู้จักกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดแล้วนะครับ
ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมพวกเราอยู่คงทราบถึงการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลา1ปีรวมถึงรู้จักสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัดเป็นอย่างดีแล้ว
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมไอซ์ภัทรวิทย์บุญวัฒน์
ค่ะดิฉันกุ้งธีรนันท์ป้องกันประเสริฐค่ะ
พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูรู้คุณค่า อยุธยาจึงโดดเด่นเป็นศักดิ์ศรี ความมั่นคงร่วมสร้างแบบอย่างมี สรรสิ่งดีดูแลแด่เพื่อนครู สร้างความสุขทุกสิ่งอันทันสมัย บริการใส่ใจให้เคียงคู่ ธรรมาภิบาลยึดหลักจักเชิดชู ร่วมก้าวสู่ชีวิตดีที่มั่นคง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน
สู่พื้นดินแห้งผาก